รื่องสัตว์เช่นเดียวกันนะครับทางปศุสัตว์ที่เชียงรายเนี่ยได้มีการตั้งวอลลุ่มเลยในการค้นหาสาเหตุควายเวียงหนองหล่มตายจำนวนมากนะครับทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มีการเตรียมลงพื้นที่ด้วยครับ นายสัตวแพทย์พืชผลน้อยนาฝายปศุสัตว์จังหวัดเชียงรายได้นำเจ้าหน้าที่นะครับลงพื้นที่เวียงหนองหล่มซึ่งเป็นทุ่งหญ้าและแหล่งน้ำสาธารณะครอบคลุมเขตติดต่อตำบลจันจ้าตำบลจันจ้าใต้นะครับตำบลท่าข้าวเปลือกตำบลแม่จันและโยนกอำเภอเชียงแสนหลังจากควายที่เกษตรกรเลี้ยงเอาไว้ป่วยตายอย่างน้อย 245 ตัวตั้งแต่เดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนซึ่งทางศูนย์วิจัยและพัฒนาการแพทย์สัตวแพทย์ภาคเหนือตอนบนจังหวัดลำปางก็ได้มีการตรวจสอบนะครับและนำตัวอย่างเนี่ยไปตรวจเมื่อเร็วๆนี้ก็ไม่พบโรคระบาดพบเพียงภาวะเลือดจางตับวายมีพยาธิในกระเพาะอาหารจึงสันนิษฐานว่าเกิดจากการขาดแคลนอาหารและแมลงเพราะว่าเกิดภาวะภัยแล้งต่อด้วยน้ำท่วมเจ้าหน้าที่ได้มีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดตามปางควายต่างๆนะครับขณะที่นายอิทธิสิริรัตยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มีกำหนดเดินทางไปตรวจสอบสถานการณ์ถึงพื้นที่เวียงหนองหล่มในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ครับ
เวียงหนองหล่มมีพื้นที่เลี้ยงควายประมาณ 3 ปางเกษตรกร 51 รายควายเกือบ 2,000 ตัว เมื่อมีการขุดลอกพื้นที่จึงทำให้ควายไม่มีแหล่งอาหารและระบบนิเวศเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ดังนั้นตั้งแต่ปี 2565 ทางปศุสัตว์ชลประทานและเทศบาลตำบลจันจว่า จึงได้ดำเนินโครงการต่างๆ เข้าสนับสนุนหญ้าแห้งเป็นอาหารสัตว์และฉีดวัคซีนตั้งแต่ปี 2567 เพราะว่าเกิดน้ำท่วมอีกทำให้ยิ่งเกิดภาวะขาดแคลนอาหารสัตว์มากขึ้น ดังนั้นครั้งนี้จึงเข้าไปเก็บตัวอย่างและเจาะเลือดควายไปตรวจเพิ่มเติมอีกรอบ พร้อมทำการตรวจรักษาและให้ยาบำรุงต่างๆ รวมทั้งติดตามฝูงควายทั้งหมดต่อไปค่ะ